คลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ผมมาแบ่งปันวิธีปลดเมลนะครับ ปลด Gmail เครื่องนี้เป็น infinix smart แปด นะครับ ด้านหลังกล้องจะเป็นลักษณะนี้นะครับ infinix smart แปด นะครับ เราปลดล็อกหน้าจอแล้วนะครับ มันก็จะมาติดเมลนะครับ มาดูวิธีปลด Gmail กันเลยนะครับ ปลดยากนะครับ รุ่นนี้นะครับไม่ใช่ง่ายนะ แต่ปลดได้แน่นอนครับ ตัวนี้ยากนะครับ Android สิบสาม นะครับ โมเดล หกห้าสองห้า หรืออะไรนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนครับ เข้าไปต่อ Wi-Fi ก่อน ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ภูมิภาคเลือกไทยนะครับ เนี่ยตรงนี้มันไปไม่ได้ครับ มันถัดไปไม่ได้เพราะว่ามันติดเมลนะครับ โทรศัพท์ต้องให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi ครับเพื่อนๆคนไหนไม่มี Wi-Fi ที่บ้านก็เชื่อมต่อ Hotspot มือถือก็ได้ครับ ขึ้นรูปสัญญาณ Wi-Fi แล้ว มันก็จะไปเลยนะครับ ตรงนี้ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับนี่ ถ้าไม่ติ๊กถูกถัดไปไม่ได้นะ ถัดไป ผมจะพาเข้าไปดูว่ามันติดเมลเนี่ยมันติดอย่างไรนะครับ ในกรณีที่เราลืมรหัสล็อกหน้าจอเนี่ย ปลดล็อกหน้าจอมันไม่ยากหรอกครับ แต่ปลดเมลนี่จะยากครับ ค่อนข้างที่จะยาก บางทีเพื่อนๆไปดูคลิปคนอื่น คลิปที่ฝรั่งเขาทำนะครับ มันไปไม่ได้เหมือนเขานะครับ นี่แหละครับ ตัวนี้แหละไปไม่ได้ครับ มาทำตามผมเนี่ยไปได้แน่นอน ยากแต่ว่ามันมีทางไปนะ ขั้นตอนนี้เราก็รอครับ รออย่างเดียว เดี๋ยวผมจะตัดคลิปออกนะ ตรงเนี้ยมาถึงหน้านี้นะครับ ให้แตะตรงไม่คัดลอกนะครับ ไปต่อครับ นี่เห็นไหมครับ มาถึงตรงนี้โทรศัพท์ก็จะถามรหัสรหัสหน้าจอนะครับ รหัสล็อกหน้าจอที่เราลืมเนี่ย เราไปไม่ได้ครับ แล้วเมลอยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้ครับ ใช้บัญชี Google ของฉันแทนเนี่ย แตะเข้าไป โทรศัพท์มันก็จะไปต่อ เห็นไหมครับ เนี่ยมันมาถามหาเมลนะครับ ถามหาบัญชี Gmail ที่อยู่ในเครื่องเนี่ยเพื่อนๆไปซื้อมาร้านก็ใส่ให้ แล้วก็จำไม่ได้ด้วยนะครับ ยิ่งเป็นรหัสด้วยนะครับ ทีนี้เราไปไม่ได้เราก็ต้องถอยกลับครับ แบ็กกลับ แบ็กกลับไปหน้าแรกนะครับ ไปเปลี่ยนให้ให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะ จะทำงานง่ายนะครับ มาหน้าแรกเลย ภาษาไทยจะทำงานยากครับ ให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ เลือกตัวนี้ครับ English United States ตรงเนี้ย เสร็จแล้วก็ next เลยครับ ตรงนี้ก็ next ครับ มีภาคเราเลือกอันไหนก็ได้ครับ อันนี้ก็ next ครับ หน้าไฟล์ next ไปก่อน ให้มาอยู่หน้านี้นะครับ แล้วก็รูดขึ้นครับ แล้วก็แตะเข้าไปตรงนี้ครับ ตัวหนังสือเขียวๆเนี่ย แตะเข้าไป เราจะไปเข้า Google Chrome นะครับ มันจะเข้ามานี่ พอเข้ามานี่เสร็จก็แตะเข้าไปตรงด้านล่างนี่นะ ใช้โคมแบบไม่ใช้ไม่มีบัญชีนะ เนี่ย แตะด้านล่างนี้ ตรงนี้ก็ continue ลาว แล้วก็แตะพิมพ์ค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า The Unlock Pro นะครับ The Unlock Pro นะ เป็นภาษาอังกฤษนะ เปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ The นะครับ T H อ่าไม่ใช่ครับ พิมพ์ผิด อ่า E นะครับ Unlock นะครับ U N อ่านะครับ เราพิมพ์คำว่า The Unlock ยังไม่ถึง Unlock เลยนะครับ U N ขึ้นมามันก็จะขึ้นมาแล้ว แต่เข้าไปครับ Unlock Pro ตรงนี้ ค่อนข้างที่จะยากนะ มันไม่เหมือนกับคลิปที่เขาลงไว้เหมือนมันง่ายนะครับ แต่ว่าเราเครื่องนี้มันจะยากครับ ในไอ้สเปคไอ้เครื่องรุ่นเนี้ยของผมเนี่ย ตัวนี้แหละยากแล้วก็แตะเข้าไปตรงนี้แล้วครับ อันแรกนี่เลย The Unlock Pro แล้วก็แตะเข้าไปตรงนี้ครับ เนี่ยตรงสามขีดเนี่ย แตะเข้าไป ตรงนี้มันขึ้นมาอย่างนี้เราก็แตะตรงนี้ครับ ตรงลูกศรเนี่ย ย่นหน้ามันเข้าไป แตะเข้าไปใหม่ครับ เมื่อกี้มันเด้งออกมา ตรงสามขีดเนี่ย แล้วก็แตะเข้าไปตรง เอ พี เค Bypass ตรงนี้นะ ตรงนี้ให้กากบาทออกนะครับ อ่า เอ พี เค Bypass เลื่อนขึ้นไปครับ เนี่ย มาหน้านี้มันถ้ามันเข้า setting ได้มันจะทำงานง่ายครับ เห็นไหมครับ มันเข้าไม่ได้ เข้าตั้งค่าของตัวเครื่องเนี่ย เนี่ยใน setting ตรงนี้มันเข้าไม่ได้ครับ เข้าไม่ได้ เข้า Android Hidden Setting ตรงนี้ก็เข้าไม่ได้เหมือนกันครับ เราจะเข้าตัวนี้แหละ เพื่อไปปลดเมลนะครับ แต่มันเข้าไม่ได้ เราต้องมาเข้าตรงนี้ครับ นี่ Prime Store เนี่ย Open ตรงนี้เลย เนี่ยตรงเนี้ย เข้าตรงนี้นะครับ ไม่รู้มันชัดหรือเปล่า Prime Store Open อืม เนี่ย บางคลิปมันเข้ามาตรงนี้มันจะมีแอปโผล่ขึ้นมา สองสาม แอปนะ สองแอปหรือสามแอป แต่เครื่องนี้ไม่มีนะ ค่อนข้างที่จะยากนะ ไม่มีครับ ถ้าของเพื่อนๆมีแอป สองสาม แอปนี่ก็คือแตะเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แตะเข้าไปตาม ถ้าไม่มีก็ทำตามผมนะครับ ไม่มีทำไงครับ เข้าตรงนี้ครับ แตะเข้าไปตรงคำว่าแอปเนี่ย หัวแถวแถวแอปเนี่ย มันก็จะโผล่แอปขึ้นมาครับ พี ไอ Browser อะไรก็ตามนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปตรงดาวน์โหลดตรงนี้ ทีนี้เราจะไปค้นหานะครับ แตะตรงแว่นขยายครับ พิมพ์ค้นหาคำว่า Hidden Android Setting นะครับ Hidden นะครับ ตัว H ตัว I Double D นะครับ Android Setting ตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวแรกนี่ไม่ใช่นะครับ มัน Android ขึ้นก่อน ต้องเป็น Hidden ขึ้นก่อนตัวนี้ ด้านล่างเนี่ย แถวล่างนี่ แถวนี้นะครับ แล้วแตะเข้าไปเลยครับ แตะเข้าไป แถวนี้ แตะเข้าไปแถวนี้ เสร็จแล้ว เลื่อนหาได้ที่มันมีไหม มันยังเปิดไม่ได้ ไม่มี ไม่มี ลองแตะเข้าไปตรงนี้ดู ลองเจ็ตตรงนี้ดู Hidden Android Hidden Setting ตรงนี้ แตะเข้าไป อ่ะ ให้มันดาวน์โหลด ตรงนี้เข้าได้นะ เนี่ยมันกำลังดาวน์โหลดอยู่ ติดตั้งอยู่ ทำตามผมนี่แหละครับ บางเครื่องก็จะง่ายนะ บางคลิปเขาเหมือนก็ดูเขาทำง่าย แต่ว่าเครื่องนี้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ทำได้ครับ รอมันติดตั้งอยู่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็แตะเข้าไปเลยครับ installing เลย ติดตั้ง แล้ว open ครับ open ตรงนี้แตะ allow นะครับ เนี่ยมันมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราให้เราเลื่อนหาคำว่า setting นะ มันมีหรือเปล่า เลื่อนไปดิ ไม่มีนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเลื่อนหา ถ้าไม่มี setting เราก็ปลดไม่ได้นะ เลื่อนหาครับ ตัว S ตัว S มันอยู่ด้านบน นี่แล้ว setting นะ เราจะเข้าไปตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ S อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวพิมพ์เลื่อนหาก่อน นี่ตัว S แตะเข้าไปตรงนี้ครับ System Setting ตรงนี้ แตะเข้าไป แตะเข้าไป ตรงนี้มันเป็นโฆษณานะ รอมันโฆษณาก่อน มันจะมีกากบาทด้านนี้ ตรงนี้ด้านบนขวามือนะมุมบน เราค่อยกดกากบาทออก ปล่อยให้โฆษณาไปนะครับเนี่ย อ่า เห็นไหมครับ มันจะเด้งเข้ามาตั้งค่าของตัวเครื่อง ทีนี้เราถึงจะปลดได้นะ เนี่ย ลองแตะเข้าไปดูครับ My Phone เนี่ย แตะเข้าไป Infinix Smart แปด นี่ Infinix Smart แปด Android สิบสาม นะครับ โมเดล เอ็กซ์ หกห้าสองห้า นี่ครับ Android สิบสาม ผมพาเข้ามาดูโมเดลเฉยๆนะครับ ย้อนกลับไปทีนึง ให้อยู่หน้าตั้งค่านี่นะครับ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะ อยู่ตรงนี้แหละ ทีนี้เราจะไปเปิดตัวช่วยนะครับ จะเข้าไปเมนูช่วยเหลือนะครับ คนพิการนะครับ เดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหน ภาษาอังกฤษค่อนข้างจะเข้าไปตรงนี้ครับ เนี่ย Special Edition ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วก็แตะเข้าไปตรงนี่แหละครับ Accessibility นี่แหละ เปิดไปเปิดเมนูช่วยเหลือครับ แตะเข้าไปตรงนี้ แล้วก็แตะเปิดครับ แตะ allow นะครับ got it นะครับตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ มันจะมีเมนูช่วยเหลือตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า ทีนี้ นี้ก็ย้อนกลับไปหน้าตั้งค่านะครับ ให้อยู่ในหน้าตั้งค่านะ ตั้งค่าของตัวเครื่องนะ ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปอีกทีนึง กลับไปอีกทีนึง นี่มาอยู่หน้านี้นะครับ ตั้งค่าของตัวเครื่อง เสร็จแล้วให้แตะเข้าไปตรงนี้ครับ แอปเนี่ย แตะเข้าไป แล้วก็แตะแถวนี้ครับ แอป เราจะไปปิดการทำงานของ Android Setup กับ Google Play Service นะครับ แล้วแตะเข้าไปตรงนี้ครับ Android Setup ตรงนี้ แตะเข้าไป แตะคำว่า Fake Stop ปิดการทำงานแล้วก็โอเค ย้อนกลับไปทีนึง เสร็จแล้วเลื่อนขึ้นครับ ไปปิดการทำงานของ Google Play Service ตรงนี้ แตะเข้าไป อ่า เสร็จแล้วก็แตะ Fake Stop โอเค แตะตรงนี้ครับลูกกุญแจ Disable App นะครับ ทีนี้ ย้อนกลับไปหน้าแรกเลยทีนี้ นี่เป็นการปลดเมลแล้วนะ ย้อนกลับไป เราจะเข้ามาใหม่ ออกไปหน้าแรกเลยนะครับ หน้าภาษาเลย เดินหน้าเข้ามาใหม่ อ่า เน็กเข้าไป เน็กเข้าไป รอครับ รอก่อน รอครับ หน้านี้ต้องรอก่อนครับ รอให้ไปอยู่อีกหน้าหนึ่งนะครับ หมุนไปเรื่อยเราต้องรอนะครับ ไม่งั้นปลดไม่ได้ รอ ให้ไปให้มันไปถึงหน้า Check Info อัปเดตนะครับ ตรงนี้ก็ no copy นะครับ ไม่ไม่ไม่นี่นะครับ ให้มาหน้านี้นะครับ นี่นะครับ มันไปไม่ได้ แล้วก็แตะตรงนี้ครับ เดี๋ยวเมนูช่วยเหลือเนี่ย แล้วก็แตะตรงนี้ เอาไว้เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมวางก่อน แตะอีกที Assistant แล้วก็แตะเข้าไปตรงนี้ ไม่ได้ แตะใหม่ครับ แตะเข้าไปตรงนี้ครับ ไม่ได้ แตะใหม่ แตะเข้าไปแล้วก็แตะ Shut now นะครับ ไวๆนะ ไม่ได้ แตะใหม่ ไม่งั้นปลดไม่ได้นะครับ ยากนิดนึง แตะ แตะ ไม่ทัน มีวิธีนี้วิธีเดียวนี่แหละครับ พวกนี้ Infinix รุ่นนี้ ค่อนข้างที่จะยาก จัดหน้า จัดตรงนี้เออนะครับ มันต้องมาอย่างนี้นะ แล้วก็แตะไปตรงนี้ครับ ไอ้ตรงไม่ใช้บัญชีเนี่ย แตะแถวล่างนะ หมุนหมุนหมุนอย่างนั้น หมุนเสร็จแล้วนะครับ มันหมุนนานแล้วก็แตะใหม่ครับ เห็นไหมครับ เรารอมันก็จะเข้ามาอย่างนี้นะ นี่เราปลดได้แน่นอนครับ แตะโดนเลยครับ อ่า เสร็จแล้วก็แตะตรงนี้ครับ ตรงบุคคลเนี่ย อ่า เสร็จแล้วเลื่อนขึ้นครับ เลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้น แตะตรงนี้ครับ Time of Service ตรงเนี้ย แตะเข้าไป ถ้าไม่ทันก็ ค่อยๆทำนะครับ แล้วก็แตะตรงรูปบ้านตรงเนี้ย แตะเข้าไป อ่า เนี่ยมันขึ้นมาอย่างนี้ไหมครับ แตะเข้าไปเลยครับ Turn on อืม เราจะมาเปิดการทำงานนะครับ Turn on เนี่ยเราจะมาเปิดตัวนี้นะครับ Enable เนี่ยให้เรามาเปิดครับนะเป็น Disable นะครับ เสร็จแล้วก็ถอยกลับไปครับ ถอยกลับไปครับ ถอยกลับไปอีกทีนึง อ่าเห็นไหมครับ ถอยมาหน้านี้มันก็จะ นี่เห็นไหมครับ ปลดได้แล้วครับ พอถอยมา เมื่อกี้หน้าเมื่อกี้มันก็จะเดินหน้ามาใหม่นะครับหน้าอย่างนี้ปลดได้แน่นอนครับ เห็นไหมครับ ปลดได้ละ Accept ครับ แตะเข้าไป แตะ Accept ตัวนี้ก็ติ๊กออกครับ ไม่ยังไม่ต้องโหลดก็ได้ แต่โอเคครับ อย่างนี้ปลดได้แน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็ skip ครับ Login ไอ ดี เรายังไม่ต้องล็อกนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เขาให้ใส่รหัสล็อกหน้าจอเราก็ skip ก่อนครับ อันนี้ก็ skip ข้ามไปก่อนนะครับเพราะเป็นภาษาอังกฤษนะ เห็นไหมครับ ปลดได้แล้ว แต่ ใช้งานเลยนะครับ อืม ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ซับซ้อนนิดนึงอาจจะไม่เหมือนคลิปของคนอื่นเขาทำนะครับ นะครับ คลิปนี้นะครับ เอาเมนูช่วยเหลือออกครับ แต่ตรงนี้ แตะรูปคนนะครับ เข้าไปตรงนี้ แล้วก็แตะปิดครับตรงนี้ ไม่ออกไปแล้ว ทีนี้ผมจะพาไปเปลี่ยนภาษานะครับ ภาษาไทย เข้าไปตั้งค่าของตัวเครื่องตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนหาคำว่า System นะครับ ภาษาไทยนะครับ System ตรงนี้ ภาษามันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ Language and Input เนี่ยแถวนี้นะครับ แตะเข้าไปตรง Language ได้บวกภาษาเข้ามาครับ แตะตรงหนังสือสีเขียว แตะภาษาไทย แล้วก็แตะ Apply เข้ามาครับนี่เห็นไหมครับ เปลี่ยนภาษาแล้ว เป็นภาษาไทยแล้วครับ ค่อนข้างที่จะยากนะครับ บางเครื่องก็จะง่ายกว่านี้นะครับ รุ่นนี้แหละ แต่เครื่องนี้มันจะยากนิดนึงนะครับ มันซับซ้อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม